ผมกับว่าพ่อกับอุดมสอลาบโซซิ่งนะครับผมเมื่อนี้จะมาเฮ็ดเป็น ลาบสับใส่พริกเหนือแล้วกันครับผมตามใจชอบตามใจมักไปทางเหนือแนวนะครับเนาะไปทางอีสานครับโดนหลายเมนูแล้วครับผมมา ตามสเต็ปตามสไตล์ลาบยโสซิ่งนะครับผม เปิดจันทร์ถึง เสาร์นะครับผมหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมสาขา2เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผมจัดไป8 โมงปิด บ่เกินบ่าย 3หรือเบิ่งตามไลฟ์สดนะครับผมจัด ความชอบและแต่ละบุคคลนะครับผมเทพเพชรถือกะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เสียเพื่อเก่าครับผมมาครับผมวันนี้ได้ตับยอนครับผมเบื่อ ไป ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นไปเลยนะครับเนาะ ตับยอนแซ่บๆอีกแบบหนึ่งได้เนี่ย บอกได้สั่งได้นะครับพริกเหนือพ่อมีได้กินอยู่นะครับเด้อ พออยากลองอยากชิมเนื้อเห็ดเจียวใส่พริกเหนือกะว่ากันไปลงหม้อครับ ชูรสขอ2ซ้อนแล้วกัน นะครับ น้ำปลา หรืออาจจะพริกเหนือเพิ่นอาจจะมีใส่เกลือแน่นะครับแล้วก็บ่รู้คือกันนะครับผมแต่ก็บ่ต้องใส่หลาย พอดีเหยาะหนึ่ง ไปลงผักรวมลงไป แซ่บไหมครับเนี่ย เป็นบางเจ้านะครับเนี่ยสำหรับผมชอบยี่ห้อนี้นะครับผม ลงไป แถวลงหน่อยหนึงสเต็ปสไตล์ ประยุกต์แน่หน่อยนึงนะครับเนาะ แต่ว่าใส่หลายกับเผ็ดอยู่เด้เนี่ยพริกเหนือขออีกสักหน่อยนึงก็ได้ปะ ขออีกหน่อยนึงครับ ไปครับผมใส่เลือดครับผม เอาแบบ แฉะๆถึงว่ากับรอยนะครับเนาะ นี่เลือดมาจากทางร้านเนื้อเลยนะครับผมเนาะ เพิ่นอาจจะใส่เกลือหรือใส่น้ำแข็งตีหรือปั้นมากอะ ทางเพิ่นเลยนะครับเนาะ นี่แบบนี้ ครับ ลงไป ไปเมื่อนี้ไปเที่ยวเหนือเจ้าไปลองเบิ่งพริกเหนือเป็นไง มันเป็นยังไง หอมกินบักแป้นบ่
หอมบักพริก หอมบักพริกมาก่อน
พอดีบ่ขมหลาย
แม่น
สรุปว่าแซ่บพอดีลงลวกบ่ต้องใส่เค็มหลายเพราะว่าเพิ่นในพริกเพิ่นก็อาจจะมี เกลือผสมไปเลยแหละ
พริกมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วพริกเหนือหอม
แม่น
หอมพอพริกเหนือมันหัวมากหอมแล้ว
จัดไปนะครับผมกม2และสาขา2กิ่งแก้วซอย1ขอไข่นะครับผม